ตู้เสียมึงยี่หยังมาสั่น
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
สวัสดีนะตู้อีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาติดตามตัวเลขกับนกว่าวได้เนาะครับเจตังสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
พี่บุญธรรม
ะ
ค่ะเจ๊ตัง
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดี
มีหลายช่อง
สวัสดีครับ
พี่บุญธรรมนำโชคครับผม
นะคะวันนี้
นะครับ
เจ๊ตังกับบุญธรรม
สวัสดีบ่าวแอมด้วย
ครับ
นำโชคค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าตู้แนวทางนกครับ
เบาแอมเลาะทงค่ะ
ครับนกนี่สิมักบอกเลขตื่นขึ้นมาสิมักบอกเลขตู้เสียกูตู้เสียมึงเฮ็ดหยังผมมาแล้วเนาะเสียรถตู้เสียรถสิบอกเลขซั่นบอก
ค่ะ อืม
บอกเลขเท่าไหร่บอกมาเลยว่า
ค่ะ
อีทองแดงมันบอกเลขนั่นสองห้าเลขสองตัวบอกสองห้าเพิ่นว่าสองห้าเพิ่นว่านกเขาบอกครับ
สองห้า
ท่านบอกจังมือแล้วครับ อันนี้
จะมาเศร้าบอกคู่มือบอกมือนี่ล่ะครับบอกวันที่เก้านี่ล่ะครับสองห้าเพิ่นว่า
อ๋อเสาร์มือนี้เลยอืม
ทองแดงบอกคะ
ชื่อว่าจะไดบ่คะ
ทองแดงครับ
ชื่อทองแดงเพิ่นมาอยู่นำดนปานใดแล้ว
ครับ เยอะมาแต่นี่หน่อยผมแต่ปวงคนบัวผมเอามาเลี้ยง
โอ้ แสดงว่าอยู่มาอั่นเป็นปีพู้นแหล้วเนาะ
ครับ ปีสองปีผมครับ
ค่ะ
อืม
บอกมาตลอดบ่ค่ะ เด็ก
บอกมาตลอด
บอกแล้วถูกบ่ค่ะบัด
พาไปดู
ถือครับถือ
ครับผม
ไม่ถูกจั่งใดถูกสองตัวหรือสามตัว
ถือสองตัวครับ บอกตั้งสองตัวส่วงสามศูนย์ก็บอกครับนี่
เพิ่นบอกนี่บอกตรงๆบ่ค่ะ
ครับบอกตรงๆนกก็บอกตรงๆสามศูนย์ก็เคยบอกถือสองเทียสามเทียมันสามศูนย์
ค่ะ
ได้มาจากไหนครับนกเนี่ยเพิ่น
นกนี่แม่มันไข่ทั้งหั่งนี่ไปเอามาเลี้ยงไปหาเอา
อ๋อไปเอามาเลี้ยงไว้
ครับ
ครับ
ไปเจอเพิ่นนำป่า นำหยังซี้บ่
ครับเจอน้ำปลาครับ
ผมผมนึกว่าเพิ่นมาอยู่นำแต่สิบ่แม่นเนาะ
นึกว่าเพิ่นบินมาเลยเนาะ
บอครับ
อืมนึกว่าเพิ่นบินมาอยู่
ก็เลยเอาลูกมันมาครับมานี้ทองคำนี่ก็บอกเก่งนะครับนี่นอนนี่
โอ้ทองคำอยู่ข้างล่างเขาก็จังว่าคือบ่เห็น
ครับทองคำอยู่ของรางครับ บอกดีคือกันนี่
มีสองตัวบ่ค่ะ
ครับ
ทองแดงกับทองคำโอ้บ่เห็นทองคำเด้อบาด
ทองแดงแล้วก็
คนมาผมก็เลยว่า
ทองคำอยู่ไสเนาะบาดโอ้อยู่พุ่น
เอาสองตัวตัวไหนสิบอกแม่น
ค่ะ
ตัวไหนบอกแม่นสิได้กินหัวอาหารผมว่าเนาะ
พระ
ค่ะ
หมอนี่บอกสิบแปด
พ่อลอง หน้าลองถามมันก่อนนะครับ
สิบแปดมันสิมักเบาช่วงตีสี่ตีห้าตื่นขึ้นมามันสิเบาช่วงมันบ่ค่อยเบามันนอน
ครับ
อื
พักผ่อนของมัน
ม บอกแต่เช้าแต่ดึก
ครับตีหารกับขันบอกเลย
อืม แสดงว่าเรานอนอยู่นี่เราก็สิได้ยินเลยเนาะ
เพิ่นบอกเป็นอย่าง
ครับ
ค่ะ
สามตัวล่ะครับน้าตู้สามตัวเพิ่นบอกตัวใดครับ
บอก บอกตั้งสองตัวนกนี่
บอกได้สองตัว
บอกแค่สอง
ครับ
อืม โอ้ คันบอกสามตัวนี่สิสุดยอดเลยเนาะ
แต่ว่าผมผมก็ว่านกมันบอกเลขนี่มันมักจะออกบ้านเลขที่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ผมนั่นหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ
งวดนี้บ่ค่ะน้าตู้
ครับงวดนี่แหละครับ
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
ครับผม
เพราะว่าบ้านเลขที่ตัวนี้มักออกรู้เด็กเจ็ดเด็กเก้านี่มักออกครับประจำปีนี้
ครับ
น้าตู้ก็เลยคิดว่าสิเป็นบ้านเลขที่มีโชคนำ
ครับ
ส่วนนกบอกนี่สิเป็น
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็ออกหลายเทื่อ
ตัวใดนกบอกตัวใดคะ
ห้าสองครับทองคำนี่บอกห้าสอง
ห้าสอง
ห้า
ทองแดงนะครับ
ทองแดงนี่บอกสิบแปด
ทองแดงสิบแปดทองคำหาสอง
ครับ
ห้าสอง
สองสองห้าครับ
ห้าสองสองห้าครับ
สองห้า
กลับเอานำค่ะ
อย่าลืมไปกลับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นบอกห้าสอง
ครับ
ก็ให้กลับเป็นสองห้า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทองแดงนี่บอกสิบแปดนะ
อืมทองแดงนี่บอกสิบแปด
ผมนี่มัน ครับทองแดงนี่มันใจแห้ง
ครับ
สิมักแม่น
ครับ
บอก
เพิ่นบอกแม่น
บอกสุงวดบอกค่ะ
ห้อยช่วงพิธาสินายกกันบอกศูนย์สามศูนย์สามตู้ศูนย์สามศูนย์สามอยู่
งวดศูนย์สามน่ะกันถึกเลยเนาะ
ก็ถือครับถือประจำ
ค่ะ
บอกต้องศูนย์สามบอกประจำงวดที่บอกสิบแปดนี่
ห้าสองกับสิบแปดเนาะค่ะ
ครับ ผมวันสี่ออกวันเลขที่นำนะดันเลขที่ก็หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของนาตู้ครับนกเว้าได้ครับนกไอ้ทองแดงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะบอกสองหาหาสองกลับกันนำจักหน่อยครับแล้วก็ไอ้ทองคำครับบอกหนึ่งแปดหนึ่งแปดครับส่วนบ้านเลขที่ของนาตู้นี่หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่กับนาตู้ครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานพึ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ